สวัสดีครับวันนี้เที่ยวตุ๊บปองประคองทัวร์นะครับพามาไหว้พระกันที่เขาคอหงส์นะครับผมสวนสาธารณะนครหาดใหญ่นะครับผม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเป็นที่นักท่องเที่ยวนะครับต่างชาติและชาวไทยนะครับนิยมมากันมากนะครับเมื่อมาเที่ยวที่สงขลาหรือว่ามาเที่ยวที่หาดใหญ่ จะสวยงามขนาดไหนลองไปชมกันครับผม ครับและบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับเป็นจุดถ่ายรูปชมวิวเมืองหาดใหญ่สวยๆกันครับ เดี๋ยวเดินไปชมด้านหน้ากันครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับที่จะมีซุ้มต้นไม้ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งถ่ายรูปกันด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับผมที่มาก็จะมีทั้งมาเลนะครับทั้งสิงคโปร์นะครับผมที่มาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็คือองค์พระพุทธมงคลมหาราชนะครับผม เป็นองค์ใหญ่ยืนตระหง่านอยู่บนเขาคอหงส์นะครับ เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นเมืองหาดใหญ่ได้ทั้งอำเภอเลยนะครับผม ครับและบริเวณจุดชมวิวเขาคอหงส์แห่งนี้นะครับก็จะเป็นที่นิยมของคนท้องถิ่นนะครับในการที่จะมาออกกำลังกายทั้งตอนเช้าตอนเย็นนะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่นะครับที่อยากออกกำลังกายก็สามารถจอดรถไว้ด้านล่างแล้วก็เดินหรือวิ่งออกกำลังกายขึ้นมาจนถึงชั้นบนได้โดยที่ไม่ต้องขับรถขึ้นมา ซึ่งทั้งตอนเช้าตอนเย็นนะครับคนท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษานะครับที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็ค่อนข้างที่จะมาท่องเที่ยวกันแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเช้าตอนเย็นเยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามมากๆครับผม มีเวลามาเที่ยวกันนะครับ